สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทางช่องลีถองจี Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านหนองไผ่น้อยครับผมพาพี่น้องมาชมระบบแสงสีเสียงของกมลพรภาพยนตร์ครับวันนี้ ในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ บรรยากาศช่วงนี้อยู่ในช่วงลองเสียงนะครับผมไหมยังนะฮะ <laughs> นะครับตอนนี้อยู่พิธีการอยู่นะครับผมก็เลยเดี๋ยวพามาชม ระบบไฟแสงสีเสียงอ้าวอาจารย์เบือกเปิดไฟก่อนผมจะดูไฟหน่อยนะ โชว์บีมหน่อยโชว์บีมหน่อยนี่นะครับวันนี้ ได้บีมสวยๆนะครับจากอาจารย์เบือกอาจารย์คำรณนะครับผม เอา260มาประดับ ให้กับทีมงานกมลพรภาพยนตร์อีก2ตัวครับผมโอ้นะฮะ โอ้แสงสีเสียงสวยมากเลยครับพี่น้องนี่ครับผม จอขนาด16 เมตรครับผมนะแต่อาจารย์อ้วนบอกว่า15 เมตรครับผม15 เมตร20 <laughs> นะ16นั่นแหละ นะครับ นี่นะฮะตอนนี้กำลังลงในส่วนของไฟบีม260นะฮะนี่เวลาถ่ายปุ๊บปิดอาจารย์เบื้อกนี่โอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่นะครับผม ได้ไฟบีมสวยๆจาก นะเปิดแล้วครับผมโอ้ลำแสงครับพี่น้องสุดยอดเลย นี่นะฮะกมลพรภาพยนตร์วันนี้จัดเต็มครับผม ได้บีมทางด้าน260มาเสริมครับผมอ่ะวันนี้พามาชมระบบแสงสีเสียงนะครับผมเสียงนี่ก็ อาจจะต้องรอสักครู่นะครับผมรอพิธีการทางวัดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ 18:59 นาทีครับผมยังไม่ได้ลองเสียงแม้แต่แอะเดียวเลย นะครับผมแต่ตอนนี้ไฟแสงสีเสียงเสร็จหมดแล้วนะครับรอแค่ sound check แค่นั้นเองนะครับผม ตอนนี้พิธีการก็ใกล้จะเสร็จครับโอ้ลำแสงนี่สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง260ครับ ดูอะ very good เลยครับผมนี่นะฮะ บีม260นะฮะวันนี้ วางฐานบน truss ด้วยนะครับอย่างแหลมเลยนะฮะ มีงานมีการเรียกใช้ได้ครับกับทีมงานกมลพรภาพยนตร์ของเสี่ยอ้วนนะครับผม นี่นะฮะ โอ้นะฮะยางโลอ่ะวันนี้นะครับผมได้บีมมาช่วยอีก2ตัว บอกได้เลยครับผมโอ้ชุดนี้ลงตัวมากเลยครับผมนี่นะฮะเปิดแสงแล้วครับฝั่งนู้น คืนนี้ก็น่าจะ สนุกสนานกันนะฮะบรรยากาศช่วง sound check นะครับผม ก็ มาให้กำลังใจกันได้นะครับผมมี2วันนะครับวันที่19 20นะครับที่วัดหนองไผ่น้อยนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากมาชมทีมงานของเสี่ยอ้วนกมลพรภาพยนตร์ก็ มาให้กำลังใจกันได้นะฮะส่วนวันที่21จะเปลี่ยนเป็นของอาจารย์ดำรงภาพยนตร์นะครับของเสี่ยเป๊ะนะครับผมก็ ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะบ้านหนองไผ่น้อยตำบลชุมเห็ดนะฮะอำเภอเมืองก็สามารถ เข้ามารับชมได้ครับผมอ่ะวันนี้บรรยากาศช่วงนี้ขออนุญาตพาชมในส่วนของแสงสีเสียงกันก่อนละกัน นะฮะลองบีมใหม่ด้วยนะครับผมของ เถ้าแก่คำรณนะครับ วันนี้ได้เอาบีมมาเสริมความหล่อให้ทางด้านทีมงานกมลพรภาพยนตร์นะฮะดูดีขึ้นเยอะเลยดูว่าโอ้หล่อขึ้นเยอะเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะจากปกติก็ดูดีอยู่แล้วนะฮะได้บีมอีก2ตัวนี่หล่อเลยครับผมคราวนี้ นี่นะฮะบรรยากาศวันนี้ฉายอยู่ใน สนามโรงเรียนนะครับผมนะโอ้นะฮะบีม260เป็นลำเลยครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับผมสุดยอดอีหลีครับ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะนะฮะแจ๋วเลยครับนี่ นะครับผม อ่ะนี่นะครับบรรยากาศครับผมนี่นะฮะส่วนไฟผมก็นู้นครับพี่น้องไฟพัดอยู่ทางนู้นครับ ไฟที่เอามาช่วยทางวัดนะครับก็ อนุโมทนาสาธุกับบุญครั้งนี้ด้วยละกันนะครับผม อ่ะเอามาให้ชมครับบรรยากาศช่วงนี้ในช่วงการลองแสงนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟกระแทกหรือว่าจะเป็นบีมนะครับที่เอามาเสริมหล่อในวันนี้นะฮะกับทีมงานกมลพรภาพยนตร์ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับมีงานมีการติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับผมบริหารงานโดยเสี่ยอ้วนกมลพรภาพยนตร์นะฮะเจ๊พาหมูสด นะครับผมโอ้ดูอ่ะพี่น้อง ยังแหลมเลยนะโอ้นะฮะบีม260นี่โอ้นะฮะส่องขึ้นฟ้านี่โอ้ดูอ่ะ <laughs> โอ้นะลำแสงสุดยอดจริงๆครับผม นะ นี่ครับผมแจ๋วเลยนะ กับทีมงาน เสี่ยอ้วนครับผมเบสข้างละ24ดอกครับผมนะงานนี้ไข่สะเทือนแน่นอนครับพี่น้องนะฮะ48ดอก18นิ้วครับผม โอ้สุดๆอีหลีครับผมวันนี้ เสี่ยอ้วนประดับ ไฟแสงสีเสียงจะเต็มเลยครับวันนี้แจ๋วเลย นี่ครับผม เวรี่กูดเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ นะฮะโอ้หน้าจอ หน้าเครื่องฉายวันนี้จัดเต็มจริงๆครับผม อ่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเอามาให้ชมแล้วกันสำหรับ ในส่วนของ การเทสระบบไฟของ กมลพรภาพยนตร์อ่ะขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ